สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนยจะมาให้มุมมองแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ เขาเนี่ยไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะออกแบบอนาคตเขายังไงค่ะ หรือว่าบางคนนะคะไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่าจริงๆแล้วอนาคตของเราเนี่ยเลือกได้ค่ะ หลายคนนะคะชอบคิดแบบนี้ค่ะว่าฉันเกิดมาจนฉันเกิดมาไม่ดีไม่สวยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช่ค่ะแน่นอนค่ะว่าทุกคนเนี่ยไม่สามารถเลือกเกิดได้ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณนะคะยังปล่อยให้ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นในรูปแบบที่คุณไม่อยากเป็น อันนั้นคือความผิดของคุณแล้วค่ะ ไม่ใช่ความผิดของใครเลยนะคะ อย่างแรกนะคะต้องให้มีแบบ belief ก่อนค่ะ มีความเชื่อก่อนค่ะว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ฉันสามารถเป็นได้ ฉันสามารถเปลี่ยนมันได้นะคะ แล้วก็ชีวิตเป็นของฉันค่ะ ฉันเป็นผู้กำกับในชีวิตของเราเองค่ะ เนยมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่ที่เนยรู้สึกว่าเนยได้เรียนรู้นะคะ เทคนิคนี้มันใกล้ตัวมากค่ะ ก็คือให้เราเรียนรู้ผลลัพธ์ของคนที่อยู่รอบตัวเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของเราพ่อแม่ของเราหัวหน้าของเรานะคะ แล้วก็คนที่เรารู้จักค่ะว่าเขาเนี่ยมีวิธีคิดยังไงนะคะ เขาเลือกใช้ชีวิตแบบไหนค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ เมื่อเราดูผลลัพธ์ของคนที่เราแบบชอบ คนที่เราอยากเป็นแบบเขานะคะ เราก็ไปศึกษาต่อค่ะว่า เอ๊ะ แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เขาคุยเรื่องอะไร เขาอ่านหนังสืออะไรนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็น เทคนิคนะคะที่ทำให้เราเหมือนแบบคล้ายๆชีวิตเราจะต้องมีเป้าหมายนะคะ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเราจะต้องมี role model ของเราด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกคนนะคะเขาใช้ชีวิตของเขาทั้งชีวิตค่ะ เพื่อเป็นผลลัพธ์ให้เราเรียนรู้ค่ะ ดังนั้นถ้าเราอยากเหมือนใครนะคะ เราก็ควรที่จะทำตามโมเดลของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเป็นแบบไหนนะคะ เราก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นค่ะ มันจะมีคนที่มันแบบ ชอบคิดนะคะว่าเขาอะหวังผลลัพธ์ที่มันจะแบบแปลกใหม่ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมโดยการที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตและทำทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือมันแบบไม่มีเหตุผลเลยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะ คุณต้องเปลี่ยนการกระทำค่ะ คุณจะทำแบบเดิมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทำแบบเดิมเท่ากับชีวิตเหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นค่ะ คุณจะต้องหาสิ่งที่คุณทำแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะดีขึ้นค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนยมาแชร์เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจ Passion to Win นะคะ